ฮัลโหลสวัสดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ฮัลโหลสวัสดีทุกคน
Sarin Kp กลับมาอีกแล้วกับการ
KP
reaction
ใช่
ใช่
อ่ะก็
<laughs> ก็คือเราห่างหายกันไปนานมากๆเลยเพราะว่าเราเพิ่งจะเรียนจบกันอย่างเป็นทางการ
ใช่
เราอยู่ในช่วงฝึกงานช่วงหางานอะไรก็คือมันวุ่นวายมากๆเลยใช่
มันวุ่นวายมันเหมือนหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะมันวุ่นวาย
ใช่ก็คือแบบไม่มีเวลาเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืมใช่
ตอนนี้เราก็มีเวลาแล้วก็กลับมา reaction อีกแล้ว เพราะว่ามีหลายคนขอเข้ามาจากครั้งที่แล้วเราเคย reaction ของ TWICE ไปใช่
Cry for me ใช่
แล้วก็คือมีคนขอเข้ามาให้ reaction TWICE อีกรอบหนึ่ง วันนี้เราก็มาพร้อมกับเพลง
เพลง Alcohol Free เพราะว่านางเพิ่ง
Alcohol Free
comeback มาเลยสดๆร้อน
ใช่ แล้วก็แบบ อ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า
ๆไปดูดีกว่า อืม เปิดด้วยโมโม
คือท่าประหลาดมาก
นะ
คือหลายคนบอกว่าเพลงเนี้ยอาจจะฟังดูงงๆเนาะแต่สำหรับเราเราก็งง <laughs> ใช่
อืม ตอนแรกฟังแล้วงงนะ
ตอนแรกฟังแล้วงงแต่พอฟังไปฟังมาเรารู้สึกชอบมาก
ใช่ มันมีความผสมผสานแบบนี่ไงนี่ไง feel แบบยิปซียิปซี
ใช่ มันมีความเป็นสาวคาริเบียนน่ะ เป็นแบบมีความแบบ
สาวชาวเกาะ
ใช่ชาวเกาะเพราะว่ามันคือแบบปล่อยมาช่วง summer อะ
ใช่
summer ของเกาหลีอะ
อืมจองยอนสวยขึ้น
ชอบ MV อ่ะอุ้ย
โมโม
โมโมน่ารักอ่ะ
โอ้ โอ้ท่าเต้นเพลงอ่ะช้าเหนื่อยๆแต่ท่าเต้นก็คือโอ้โห
ใช่แต่ท่าเต้นแบบ ท่าเต้นแบบมันคือความ
เลิศ
TWICE อ่ะ
ใช่ซิดเนย์
อุ้ยจูวี่สวยมาก
อุ้ยเจวี่สวยเนาะเหมือนสาวสเปนเลยอ่ะโอ้โหซานาสวยเนาะชีเป็นคนสวย่มากเลยอ่ะ
ใช โมโมแบบเป็นสาวแบบละตินมาก
เนาะแหมลายเต้นนางแบบจึ้ง
เนาะ ชอบท่าเต้นอ่ะท่าเต้นมันงงงเมาเมา
เนาะขอยแล้วเปิดในผับก็คือม่วน
<laughs> ใช่
ไปเหมือนฟลามิงโก้ <laughs> จึ้งมาก
ท่าประหลาดอ่ะหมูจางยอน
จริงๆรู้สึกช่วงหลังชีสวยขึ้นมากเลยเนาะตั้งแต่แบบ
ใช่
เพลงที่แล้ว
แบบมีเสน่ห์อ่ะ
เนาะทายอนเอ้ยไม่ใช่นายอน
แต่แบบ MV นี้เสื้อผ้าเขาจะแบบว่าน้อยชิ้นหน่อยเนาะ
ใช่ summer ไงมันเป็น feel summer
อ๋อเป็น summer ก็จะเป็นมันจะเป็น feel แบบเป็นผ้าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกไม่ถูกเหมือนผ้าโพกหัวลายที่มันเป็นผ้าโพกหัวแล้วเอามาทำเป็นชุดอ่ะ
อืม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  มันลายปริ้น
ใช่
อืม โอ้ยจึ้งมาก
ถ้ามันงงๆเนาะ
งงนะ เนี่ยชอบอ่ะคิดได้ไงวะ
เนาะมันแบบ เพลงช้านะแต่ถ้าแบบม่วนมาก
<laughs> ม่วนมาก อ่ะส่งวายด้วยเป็นไงล่ะ
อื ม
อืม คือสวยขึ้นกันทุกคนเลยเนาะเพลงเนี้ย
ใช่
โอ้โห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 เอฟเฟกต์
อุ
โอ้
ย
จึ้งมาก
สวยมากวิชอบแบบ background ไว้ข้างหลังมากเลยอ่ะเนี่ย
เนาะ
ชอบท่าเนี้ย
เนาะ จูวี่อ่ะคนส่งมิสโคเรีย
เออ
สวยมาก โอ้โห
เออหนีบเสียงกันสุดฤทธิ์ <laughs> หนีบเสียงกันสุดฤทธิ์
มันหนึ่ง member คนที่10
<laughs> ชอบอ่ะถ้าเป็น VMV มันสวยอ่ะ
เนาะ เนาะ
มันมีความคาริเบียนผสมแบบ
เกาหลี
คาริเบียนผสมเกาหลีผสมแบบความสเปนนิดนึง
อืมอืมอืม
ก็จบกันไปแล้วสำหรับ reaction Alcohol Free ของ Twice
Alcohol free ใช่
ใช่อามีความรู้สึกยังไง
ตอนแรกอะที่ดู teaser นึกว่าแบบ Alcohol-free มันเกี่ยวอะไรวะมันเกี่ยวกับเจลแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้หรือเปล่ามันเออสรุปพอเพลงมาอ๋อเกี่ยวกับแบบฉันเมารักนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ ก็คือว่าสำหรับเรานะก็คือฟังครั้งแรกอะแปลกประหลาด
เออเพลงอะไร
ดนตรีอะไรก็ไม่รู้แต่พอฟังไปฟังมา สนุก
จึง
คือ ทุกคนลองไปตั้งใจฟังคือเรารู้ว่าแบบบางคนก็อาจจะไม่ชอบเพลงนี้เพราะว่าทุกคนคาดหวังไว้เยอะแต่สำหรับฮะ
อืม เพราะว่าเพลง Summer ของ TWICE ชีจะแบบ
มันเออมันจะ
จึ้งแบบ More and More อะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ผ่านมา
มันจะจึ้งมากกว่านี้แต่สำหรับเราอ่ะพอเรามาฟังดูดีๆอ่ะเราชอบดนตรีมันมากเลย
ใช่
ดนตรีมันมีความคาริเบียนแบบมันมีการผสมผสานแบบ
อืมอืมอืม
คือมันสนุกสนุกมากทุกคนแล้วเราชอบมากๆใช่
มันคือบ่งบอกถึงแบบความ summer อะฟังแล้วรู้สึกแบบโอ้โห
ใช่
ร้อนอะฟังแล้วรู้สึกร้อน
ฟังแล้วรู้สึกต้องไปทะเล
ใช่
ถูกไหม
จริง
คือแบบมันจะมีความแบบเป็นเสียงแบบมันเป็นเสียงดนตรีเออมันเป็นเสียงดนตรีแบบของคาริเบียนอ่ะใช่ฟังแล้วแบบว่าคือเรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยก็เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ดีแล้วก็เต้นมัน
ตึ้ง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 เออเออเออ ใช่ ที่ดี ใช่
ด้วยความที่แบบพอเพลงช้าแต่ท่าเต้นแบบเวอร์มากท่าเต้นเวอร์อลังมากแล้วแบบลองยิ่ง
<chuckles> ท่อนหนึ่งก็คือแบบโอ้โห
ใช่ยิ่งท่าเนี้ยท่าแบบ ประหลาดมากเลยกับฟลามิงโก้
<laughs> จริง
<laughs> นะ
แต่แบบก็จึ้งนะแบบเป็นเกาหลีผสมแบบแคริบเบียนซึ่งแบบหืม
ใช่ทำออกมาได้ดีเราก็ชอบมากเราชอบ
ใช่
TWICE มากเราชอบเพลง TWICE อยู่แล้วเพราะว่าเพลง
ใช่
TWICE แบบ
นางม่วน
สนุก ม่วนเต้นมันใช่ชอบมากๆเลย
<chuckles> การันตี
<laughs> ก็อ่ะสำหรับวันนี้ก็ไปกันแล้วขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามแล้วก็ส่งกันเข้ามาว่าแบบอยากให้ react เพลงนั้นเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีเวลาว่างเราก็จะกลับมาทำกันอีก
อยาก ใช่ ถ้ามีเวลาว่างทำแน่นอน
ใช่เนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Alcohol-free 근데 취해 마신 게.